พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเป็นห่วง ทรงห่วงใยตลอดเวลา ท่านได้สอบถามสถานการณ์ ไปที่แม่ทัพ ทุกวัน โดยให้ ท่านกองงานของท่านได้สอบถามสถานการณ์แม่ทัพ รายงานทุกวัน ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือจอมทัพไทย ตั้งแต่ประวัติศาสตร์แล้วพระมหากษัตริย์ จะเป็นองค์ นำกองทัพ ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม เพราะนั้น พี่ๆทหารทุกคนสละชีพเพื่อชาติ พร้อมทุกคน และปัจจุบันนี้เราก็ยังอยู่หน้าแนว สถานการณ์จะยังไงเราก็พร้อม จะยุติก็ได้จะรบต่อก็พร้อม เพราะฉะนั้นขวัญและกำลังใจ พี่ๆทหารทุกคนดีแล้วก็ขอให้ลูกหลานทุกคนน้องๆคุณพ่อคุณแม่กลับไปนี้บอกเลยว่า ลุงแม่ทัพกุ้งกับพี่ๆทหาร จิตใจและกำลังใจดีขอให้คุณพ่อคุณแม่เชียร์ด้วยนะครับ ปรบมือหน่อยครับปรบมือให้กับพี่ๆทหารพวกเราด้วย เป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ